สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพามาลงดัน Goblin นะครับ ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งดันนะครับที่ช่วยเราเวลได้ครับ จะมีอยู่สองดันนะครับหลักๆ ก็จะมีคิมออกแล้วก็ Goblin แต่ถ้าผมแนะนำนะครับ ผมจะแนะนำลง Goblin มากกว่าครับ หลักๆก็คือเราเข้ามาครับ ก็ตีมอนให้ครบ สามร้อย ตัวครับ อันนี้ถ้าใครเก็บเวลเบื่อๆแล้วก็มาเก็บจากตรงนี้ได้นะครับ จะได้อยู่ประมาณรอบละ สิบกว่าเปอร์ครับ
좀 뜨거울걸?
เราก็ตีไปเรื่อยๆจนครบ ห้าร้อย เลยครับ แล้วมันก็จะมีบอส Goblin โผล่ออกมาอีกทีหนึ่ง
야! 블레이즈
แล้วระหว่างตีถ้าเลือดเราเหลือน้อย
뭐하니?
นะครับ มันจะมีเลือด drop ตามพื้นด้วยนะครับ
블레이즈 뭐하니?
นี่ถ้าเราตีครบ ห้าร้อย แล้วบอส Goblin ก็จะโผล่มานะครับ แต่ว่าบอสนี้ก็ไม่ได้ตึงสักเท่าไหร่นะ
불타라 와여원 춤춰라 홍련의 불꽃이여!
พอตีเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีกล่องตรงกลางให้เปิดนะครับ เพื่อเป็นการจบดัน แต่ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าไอตัวคริสต์มาสสตาร์นี่เอาไว้ทำอะไรครับ ครับ ขอบคุณครับ ก็จะได้มาประมาณ สิบ กว่าเปอร์ครับ สิบ เปอร์หน่อยๆครับ เป็นการเก็บเลเวลอีกหนึ่งอย่างครับ ถ้าใครเบื่อๆลงดัน ก็มาลงดันนี้กันดูนะครับ